ทุกคนตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่หน้าร้านในตลาดชิ่งฟงนะครับกวางโจวประเทศจีน และที่หน้าร้านโค้ชบียืนอยู่นี้นะครับเขาขายผ้ายีนกางเกงยีนนะครับเริ่มต้นที่ 7 บาท 10 บาทเท่านั้นเองนะครับน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดใครนะอยากหากางเกงยีนเสื้อยีนผ้ายีนแล้วเอาไปขายต่อแบบต้นทุนถูกๆแบบนี้นะครับโค้ชบีแนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับตลาดชิ่งฟงกวางโจวประเทศจีนเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าเขาขายอะไรกันน่าสนใจกันทั้งนั้นเลยนะครับงานเหมากระสอบที่เป็นผ้าไหมพรมแบบนี้ก็มีนะครับนี่เขาขายยกกระสอบแบบนี้เลยนะครับผมนี่บอกเลยนะครับคุณเอาไปชำแหละนะครับแล้วก็บวกกำไรต่อได้ดีเลยทีเดียว เข้ามาดูในร้านกันนะครับ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นเสื้อยีนนะ อันนี้เป็นเสื้อยีนนะ แล้วก็มีแต่งลายข้างล่างนะครับ แต่งเพชรแบบนี้ด้านบนเห็นไหมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ราคาเบาๆนะ ปักมุกก็มีปักเพชรก็มีนะครับ ขายเหมากระสอบยกกระสอบกันไปเลย บอกเลยราคานี้ใครนะครับที่ชอบงานแนวแบบนี้นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ต้องแวะเข้ามาเลยนะครับ ตลาดนี้ใครมาทริปกับโค้ชบีนะครับโค้ชบีจะพามาที่นี่ด้วยนะครับผมใครอยากมานะครับแต่มาไม่เป็นนะครับโค้ชบีพามาได้นะครับผมทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดรอบการเดินทางรอบต่อไปกับแอดมินโค้ชบีได้เลยนะครับแล้วการมาทริปจริงของโค้ชบีตอนนี้มี 3 แบบแล้วนะครับผม 1 มาเมืองกวางโจวนะครับเมืองที่โค้ชบียืนอยู่นี้นะครับ2นะครับมากวางโจวบวกอี้อูในทริปเดียวกันเลยนะครับได้ 2 เมืองเลย แล้วก็3นะครับแบบ C นะครับก็คือไปอี้อูอย่างเดียวนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับโค้ชบีพาคุณมาได้ถ้าสนใจมาทริปแบบไหนรายละเอียดรอบการเดินทางต่อไปเมื่อไหร่ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินนะครับแล้วก็อย่าลืมอีกนะครับการมากับโค้ชบีเนี่ยไม่ใช่สอนคุณแค่มาซื้อของเลือกของดูของอย่างเดียวโค้ชบียังจะสอนคุณขายของด้วยสอนคุณทำการตลาดไม่ว่าจะเป็นยิง ad Facebook หรือทำการตลาดบน TikTok นะครับและที่สำคัญไฮไลท์เลยนะครับสอน TikTok เนี่ยสอนสดเจอตัวโค้ชบีจับมือทำวันเดียวจบทำไปเลยถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมฟรีๆไปเลยครับกับคนที่มากับโค้ชบีถ้าสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดรอบการเดินทางต่อไปกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผมแต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์